ไขมันพอกตับนะครับลดง่ายมากนะครับแค่ลดอาหาร สาม อย่างนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนคุณไปอัลตราซาวด์ซ้ำนะไขมันพอกตับลดไปเยอะแน่นอนนะครับนักเรียนหมอหนึ่งทำแล้วเห็นผลนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่งนะครับสำหรับใครที่พุงใหญ่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีไขมันในท้องเยอะนะครับซึ่งแน่นอนว่าไขมันตรงนั้นไปพอกที่ตับคุณด้วยแน่นอนถูกไหมถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นตับอักเสบสุดท้ายก็จะเป็นตับแข็งและมีโอกาสเป็นมะเร็งตับได้เพราะฉะนั้นให้เลี่ยงอาหารสามอย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คืออาหารหลายคนเข้าใจว่าต้องเป็นอาหารมันใช่ไหมไม่ใช่นะครับอาหารที่มักจะทำให้คุณเป็นไขมันพอกตับได้นะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งเป็นแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยจะเผาผลาญที่ตับโดยตรงเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายปาร์ตี้สังสรรค์ลดปริมาณหน่อยลดดีกรีลงหน่อยลดความถี่ลงหน่อยนะครับนะก็จะช่วยได้เนาะส่วนบางคนบอกว่าคุณหมอคะคุณหมอครับแอลกอฮอล์ไม่ได้แตะเลยทำไมยังมีพุงอยู่ล่ะทำไมไขมันยังพอกตับล่ะนะครับเพราะอาหารอันที่สองที่ทำให้คุณไขมันพอกตับก็คือกลุ่มที่เป็นน้ำตาลนะนะครับและน้ำผึ้งด้วยนะนะครับพวกกลุ่มน้ำตาลจากพวกเครื่องดื่มเนี่ยตัวดีเลยแล้วก็พวกขนมต่างๆเบเกอรี่ต่างๆพวกนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ไขมันพอกตับนะครับส่วนหลายคนเลยถามว่าคุณหมอคะแล้วน้ำตาลที่อยู่ในอาหารที่เราทานกันกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ใช่ปริมาณมากเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทีหนึ่งสิบช้อนยี่สิบช้อนเหมือนในเครื่องดื่มนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังทานได้แต่ให้เลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำซุปให้เลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำจิ้มเยอะๆให้เลี่ยงส่วนที่เป็นน้ำแฉะๆในอาหารแค่นั้นเองนะครับบางคนบอกว่าคุณหมอคะน้ำตาลก็ไม่ค่อยได้กินค่ะน้ำผึ้งก็ไม่ค่อยได้กินแล้วทำไมพุงยังใหญ่อยู่ล่ะคะเหตุผลก็คืออันที่สามครับข้อที่สามก็คือเรื่องของแป้งกลุ่มแป้งในที่นี้ไม่ใช่แค่แป้งขนมนะมันคือข้าวที่เยอะเกินไปเส้นที่เยอะเกินไปนะครับขนมปังที่กินเยอะๆผักหัวผักหัวจริงๆเนี่ยก็ยังถือว่ามีใยอาหารยังดีอยู่นะแต่อีกอันนึงที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของผลไม้หลายคนไปพลาดตรงผลไม้เพราะผลไม้หลายอย่างน้ำตาลสูงมากนะครับแม้จะมีใยอาหารก็เถอะบางคนนะเอาไปปั่นเอาไปคั้นใยอาหารก็ไม่มีมีแต่น้ำตาลอย่างเดียวเลยอันนี้ไขมันพอกตับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากลดพุงลดไขมันพอกตับไปเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มสามอย่างนี้นะครับส่วนใครที่อยากได้สูตรเต็มๆว่าต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ไขมันพอกตับพุงใหญ่แล้วนะครับอยากได้สูตรเอาไปปรับใช้อยากลดน้ำหนักนะครับอยากลดไขมันพอกตับให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งให้ทีมงานส่งให้นะครับ